มอสเฟต นะครับ มอสเฟต หรือทรานซิสเตอร์สนามแม่เหล็กนะครับ ชื่อเต็มๆก็คือ Metal Oxide นะครับ Semiconductor นะครับ Field Effect Transistor นะครับ ก็อันนั้นก็คือ <laughs> ชื่อเต็มๆนะครับ แต่ว่าเราก็จะเรียกว่านะครับอาจจะเป็นทรานซิสเตอร์สนามแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆก็คือเอาชื่อที่มันเข้าใจง่ายที่สุดก็คือ มอสเฟต นะครับ มอสเฟต ตัวเนี้ยนะครับทำหน้าที่คือควบคุมการไหลของกระแสไฟนะครับ ควบคุมการไหลของกระแสไฟ โดยปกติ มอสเฟต จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ขั้วด้วยกันนะครับ ก็คือขั้วที่เป็นขั้ว gate นะครับ gate นะครับ ขั้วที่เป็นขั้ว drain นะครับขั้ว drain หรือขา drain เนี่ยนะครับขั้วต่อซอสนะครับหรือว่า ขั้วซอสหรือขาซอสนะครับ อันนี้ก็จะแทนด้วยนะครับ gate นะครับขา gate นะครับแทนด้วย G นะครับ drain นะครับขา drain นะครับแทนด้วย D นะครับแล้วก็ ขาซอสนะครับขาซอสนะครับแทนด้วยตัว S นะครับ อันนี้เป็นรูปร่างลักษณะของตัวถังนะครับตัวถังในรูปแบบต่างๆนะครับ ตัวถังนะครับที่จะพบเจอบ่อยสุดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ SOP 8นะครับ อันนี้ก็จะเจอบ่อยนะครับอันนี้เป็นรูปร่างลักษณะตัวถังนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับที่แตกต่างกันออกไปตามเบอร์ตามผู้ผลิตนะครับแต่ว่าเวลาที่เรานำไปใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับก็คือให้คิดเสมอว่า ให้คิดง่ายๆเลยว่า มอสเฟต เนี่ยทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ นะครับ มอสเฟต นะครับเปรียบเสมือนกับสวิตช์ นะครับอันนี้คือให้จำง่ายๆนะครับ มอสเฟต as a switch นะครับ อันนี้ก็ตัวถังนะครับอาจจะเป็น4ขานะครับอาจจะเป็น8ขานะครับ8ขานะครับหรือว่าอาจจะมี3ขาแล้วแต่เป็นขาแบบนี้นะครับขานี้เชื่อมต่อกันนะครับ คราวนี้นะครับเวลาเราจำแนกขานะครับเราก็ดูว่าขาที่1นะครับเราจะเริ่มต้นนับขา1นะครับตรงที่มันเป็นจุด mark เนี่ย นะครับจุด mark ไว้นะครับ งั้นขา1นะครับขา2นะฮะขา3นะครับ ขา4ขา5นะครับขา6 7 8นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ1 2 3 4นะครับ5 6 7แล้วก็8นะครับ อันนี้1 2 3นะครับ4นะครับ5 6 7 8นะครับอันนี้1 2 3นะครับ เวลาเราจำแนกขานะครับเวลาเราจำแนกขาว่าขาไหนเป็นขา gate ขา drain ขาซอสนะครับเราก็สามารถดูได้นะครับหรือว่าจำได้นะครับเอาแบบง่ายที่สุดเลยแบบไม่ต้อง ที่ใช้กันทั่วไปนะครับก็คือขา1 2 3เนี่ยนะครับ1 2 3ขาเป็นขาซอสนะครับขา4นะครับขา4จะเป็นขา gate นะครับแล้วก็5 6 7 8จะเป็นขา drain นะครับ source นะครับ gate นะครับแล้วก็ drain นะครับ source gate drain นะครับ source gate แล้วก็ drain นะครับ อันนี้นะครับ gate drain source GDS นะครับ อันนี้คือรูปร่างลักษณะตัวถังนะครับแล้วก็มาตรฐานขาที่ใช้ทั่วไปนะครับที่พบเห็นได้ทั่วไป นะครับก็คือขา1ขา2แล้วก็ขา3เนี่ยนะครับก็คือขาซอสนะครับขา4ก็คือขา gate นะครับขา5ขา6ขา7แล้วก็ขา8เนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นขา drain นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็มอสเฟตนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันมีด้วยกัน3ขั้วนะครับ3ขาก็คือขา gate ขา drain แล้วก็ขาซอสนะครับ เราก็จำไว้ประมาณนี้นะครับ นะครับก็ มอสเฟตนะครับมอสเฟตก็ประมาณนี้นะครับ ขานะครับ gate drain source source gate drain นะครับดูดีๆนะครับ คราวนี้มาดูนะครับมาดูชนิดของมอสเฟตกันบ้างนะครับ มอสเฟตเนี่ยนะครับมอสเฟตนะครับชนิดของมอสเฟตนะครับมอสเฟตแบ่งตามสารกึ่งตัวนำที่ใช้นะครับมอสเฟตมีด้วยกัน2ชนิดนะครับก็คือชนิด N channel นะครับแล้วก็ P channel นะครับและมอสเฟตที่เราใช้นะครับเป็นมอสเฟตชนิด enhancement MOSFET นะครับเป็นมอสเฟตชนิด enhancement MOSFET นะครับ มี2ชนิดนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับเวลาเราเรียกใช้งานนะครับเราก็จะเรียกแค่ว่าชนิด N หรือ P นะครับชนิด N ชนิด P นะครับ ตัว N channel นะครับ MOSFET ชนิด N นะครับลองดูดีๆนะครับเฟสชนิด N เนี่ยนะครับเป็นสารกึ่งตัวนำนะครับที่ ทำงานได้นะครับใน การ bias นะฮะในการจ่าย bias ให้กับ มอสเฟต นะครับโดยอาศัยแรงดันไฟบวกนะครับ ส่วน P channel เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะ กลับกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาขยายความตรงนี้นะครับเรื่องแรงดันไฟบวกแรงดันไฟ ด้านลบเนี่ยนะครับ คราวนี้มาดูตรงสัญลักษณ์ก่อนนะครับ ถ้าเราแยกแยะสัญลักษณ์ของชนิด N นะครับกับ สัญลักษณ์ของชนิด P นะครับเราก็จะสังเกตดูว่าเฮ้ยในการต่อใช้งานนะครับขา drain นะครับ drain gate นะครับแล้วก็ซอสนะครับขาเนี่ยจะมีเหมือนกันนะครับแต่ที่แตกต่างกันก็คือในเรื่องของสัญลักษณ์เห็นไหมครับสัญลักษณ์ตรงนี้ นะครับกับสัญลักษณ์ของการหันหัวออกหรือหันหัวลงตรงนี้ นะครับอันนี้ นะครับ สัญลักษณ์แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับถ้าเราอยากจะจำเอาแบบจำง่ายๆนะครับจำง่ายๆขา drain นะครับขา drain นะครับ มอสเฟตชนิด P channel N channel นะครับเฟส N channel นะครับ N channel นะครับมันจะมีลูกศรนะครับลูกศรเนี่ยหันเข้าหาขา gate นะครับลูกศรหันเข้าที่ขา gate นะครับส่วนชนิด P นะครับชนิด P นะครับ ลูกศรเนี่ยหันออกนะครับออกจากขา gate นะครับออกไป นะครับอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับลองดูดีๆนะครับไม่เหมือนกันนะครับแรกๆเราอาจจะงงจำไม่ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราดูไปบ่อยๆก็จะเข้าใจเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะจำได้เองนะครับแล้วก็เวลาเราต่อใช้งานนะครับเวลาต่อใช้งานเห็นไหมครับมันจะมีไดโอดหรือ Zener ไดโอดนะครับอยู่ข้างใน นะครับอยู่ข้างในทำหน้าที่ก็คือกั้นไฟหรือปล่อยให้ไฟสามารถวิ่งผ่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สมมตินะครับตัวนี้ นะครับ เป็น มอสเฟต ชนิด N channel นะครับถ้า ขา D นะครับขา D มีแรงดันไฟเป็นบวก นะครับ ขา gate นะครับขา gate ก็มีแรงดันไฟเป็นบวก นะครับ แรงดันไฟตรงนี้สมมุติมีค่าแรงดัน 5 โวลต์นะครับแรงดันไฟที่ขา gate ตรงนี้นะครับสมมุติมีแรงดันไฟ 3.3 โวลต์ นะครับเวลาที่เราจ่าย bias นะครับก็คือจ่ายไฟเนี่ยให้กับตัวอุปกรณ์เนี่ยนะครับไอตัว เฟสตัวเนี้ยนะครับเวลาที่มันทำงานเนี่ย นะครับกระแสไฟที่จะวิ่งผ่านตรงนี้ได้เนี่ยนะครับค่อนข้างยากเลยนะครับเพราะค่าความต้านทานเนี่ยนะครับปกตินะครับ มอสเฟตเนี่ยนะครับ มันจะมีค่าความต้านทานนะครับความต้านทานสูงมาก นะครับ อันนี้คือค่าความต้านทานจะสูงมาก เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่เขาจ่ายไฟเข้ามานะครับ อย่างเช่นบวก 5 โวลต์นะครับ การที่ไฟมันจะวิ่งมาได้นะครับ ไฟปกติจะวิ่งจากขา drain นะครับ แล้วก็ไปที่ขาซอสนะครับ หรือถ้าต่อไฟจากทางด้านขาซอสนะครับ ไฟมันก็จะวิ่งออกไปที่ขา drain นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเรานะครับ เวลาเราดูนะครับ เวลาเราดูชนิดของมอสเฟตนะครับ ดูดีๆนะครับ ก็ดูสัญลักษณ์ลูกศรให้เข้าใจนะครับ ดูสัญลักษณ์ของขั้วนะครับ ขั้วตรงนี้ให้ดีๆนะครับ ขั้วไหนด้านบวก ขั้วไหนด้านลบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ใช้มัลติมิเตอร์ในการตรวจเช็คเนี่ยนะครับ เวลาเราวัดไฟนะครับ วัดฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นบวก อีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นลบนะครับ ก็สามารถจะใช้มัลติมิเตอร์เนี่ยนะครับ วัดได้นะครับ วัดได้ วัดดีได้ วัดเสียได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นบวกนะครับ ทางด้านของขา drain นะครับ แล้วก็ลบเนี่ยทางด้านของขาซอสนะครับ อันนี้ก็คือมันสามารถจะวัดค่าได้นะครับ มันสามารถวัดค่าได้ ยกเว้นว่ามันเสียนะครับ